คนน่ะข้างๆสวยงามเลยวิว งามเลย วิวสวยในข้างหน้า
ขึ้นขึ้นเขาแล้วมันบ่
ขึ้นแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
นั่งนั่งดีๆนะเพราะว่าขึ้นเขาแล้วนะ ระวังไอ้ของข่อยพังมีพระเนี่ยไปถึงมีแต่ของจะไปดีนะ
เออเห็นอยู่
นู่นหมา
อืมอืม มีเจ้าของด้วย
คนน่ะข้างๆสวยงามเลยวิว
นู่นหมา
อืมอืม มีเจ้าของด้วย
คนน่ะข้างๆสวยงามเลยวิว ไปพอถึงหรอ
ขึ้นเขาแล้วนะ ชัน
หูอื้อเลยเนาะขึ้นเขานี่หูอื้อเลย
ใช่
สูงไง
ใช่
มีแต่ขึ้นกับขึ้น
ขึ้น
เนี่ยวิ่งออกกำลังกายนี่สวยเห็นไหมเนี่ย
อืม อืมนั่ง
เนี่ยคนก็นั่งทำเรียวกันวัยรุ่นเห็นไหมเนี่ย
นั่งทำอะไร
ใช่ก็นั่งทำเรียวกันไง
นั่งทำ โอ้ แม่นบ่
อืมวิ่งนั่งถ่ายรูปทำเรียวอย่างนี้ก็ถ่ายรูปกัน
อืม
อืม
นู่นหมา
อืมอืม มีเจ้าของด้วย
คนน่ะข้างๆสวยงามเลยวิว ไปพอถึงหรอ
ขึ้นเขาแล้วนะ ชัน ถึงแล้วเหรอ
ยังยัง
ถึงแล้ว เลี้ยวขวาเห็นแล้ว
อืม
ขวา
ได้ถึงแล้ว
อ๋อนี่ก็นั่งทำเรียวกันอีกมาราธอน
อืม
นี่เรามาราธอนกันนะ
วิ่งขึ้นเขาเลย
นี่ก็
หูอื้อเลยเนาะขึ้นเขานี่หูอื้อเลย
ใช่
สูงไง
ใช่
สวยงามสวยงาม
ถึงแล้วเหรอ
ยังยัง
ถึงแล้ว เลี้ยวขวาเห็นแล้ว
อืม
เอาวันนี้ก็มีงาน
เดินทางค่ะ เที่ยวเขาพนมรุ้งค่ะ
กำลังเริ่มขึ้นเขาแล้วติ
ทิวทัศน์สวยงาม
ฮะ
ทาง
ไหนจ้ะ
ถึงยังถึงยัง เออลงนี้ลงนี้ไปก็
ลงแล้ว
ลงนี้ไปก็ใช่แล้ว ลานจอดรถ ขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง
พูดไปเลย
เรื่องเสือขาวปลาตึงเลยมันมีของข่อยอยู่หันจะไปความไปความมาอะไร
เออเออบ่ได้ความ ข่อยแวกไปทั้งขา
ทิวทัศน์สวยงาม
ถ่ายไปข้างหน้าถ้าจะถ่ายถึงจะสวยถนนน่ะ
นี่ถนนหนทาง
อืม
เออ
ได้ถึงแล้ว
อ๋อนี่ก็นั่งทำเรียวกัน
หูอื้อเลยเนาะขึ้นเขานี่หูอื้อเลย
ใช่
สูงไง
ใช่
อืมออกกำลังกายวิ่งขึ้นเขาเลยเนาะเนาะ
ครับ
โอ้ยเก่ง
บุรีรัมย์เขาจะแข่งไหมเนี่ย
อืมนั่ง
เนี่ยคนเขานั่งทำเรียวกันวัยรุ่นเนี่ย
นั่งทำอะไร
นั่งทำ
ใช่ก็นั่งทำเรียวกันไง
โอ้ แม่นบ่
อืมวิ่งนั่งถ่ายรูปทำเรียวอย่างนี้ก็ถ่ายรูปกัน
อืม
อืม
นู่นหมาเต็มเลย
อืมอืม
เขาก็มา
มีเจ้าของด้วย
คนน่ะข้างๆสวยงามเลยวิว
หูอื้อเลยเนาะขึ้นเขานี่หูอื้อเลย
สูงไง
สวยงามสวยงาม หูอื้อเลยเนาะขึ้นเขานี่หูอื้อเลย
สูงไง
สวยงามสวยงาม
เอาวันนี้ก็มีงานอะไร
เดินทางค่ะ เที่ยวเขาพนมรุ้งค่ะ
กำลังเริ่มขึ้นเขาแล้วติ
ทิวทัศน์สวยงาม
ทาง
งามเลย วิวสวยในข้างหน้า
ขึ้นขึ้นเขาแล้วมันบ่
ขึ้นแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น ขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง
พูดไปเลย
เรื่องเสือขาวปลาตึงเลยมันมีของข่อยอยู่หันจะไปความไปความมาเลย
เออเออบ่ได้ความ ข่อยแวกไปทั้งขา
ทิวทัศน์สวยงาม
ถ่ายไปข้างหน้าถ้าจะถ่ายถึงจะสวยถนนน่ะ
นี่ถนนหนทาง
อืม
เออ
ลานเข้าประตูเขาพนมรุ้ง
ถึงแล้วเหรอ
ยังยัง
ถึงแล้ว เลี้ยวขวาเห็นแล้ว
อืม
ขวาเลี้ยวขวา นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะเพราะว่าขึ้นเขาแล้วนะ ระวังไอ้ของข่อยพังมีพระได้ประตึงมีแต่ของจะไปนี่นะ
เออเห็นอยู่ ออกกำลังกายเนาะ
เนี่ยจะว่าลงแรงจะกระไดเที่ยวตอนนี้แลนแลนทั้งภูเขาได้พี่น้อง จะไปลงทั้งป่าเลยเก็บเห็ดเลย
ออกกำลังกายเนาะ
เนี่ยจะว่าลงแรงจะกระไดเที่ยวตอนนี้แลนแลนทั้งภูเขาได้พี่น้อง จะไปลงทั้งป่าเลยเก็บเห็ดเลย นู่นหมาเต็มเลย
อืม อืม
เขามา
มีเจ้าของด้วย
คนน่ะข้างๆสวยงามเลยวิว
ลานเข้าประตูเขาพนมรุ้ง ออกกำลังกายเนาะ
เนี่ยจะว่าโรงแรมจะก็ได้เที่ยวตอนนี้แล่นแล่นทั้งภูเขาได้พี่น้อง จะไปลงทั้งป่าเลยเก็บเห็ดเลย ถึงแล้วเหรอ
ยังยัง
ถึงแล้ว เรียบร้อยเห็นแล้ว
อืม ได้ถึงแล้ว
อ๋อนี่ก็นั่งทำเลียวกันอีก
ได้ถึงแล้ว
อ๋อนี่ก็นั่งทำเลียวกันอีก
ออกกำลังกายเนาะ
เนี่ยจะว่าโรงแรมจะก็ได้เที่ยวตอนนี้แล่นแล่นทั้งภูเขาได้พี่น้อง จะไปลงทั้งป่าเลยเก็บเห็ดเลย มีคนมองรถหรูคันนี้วิ่งขึ้นมาบนเขาแต่เช้านี่มีอะไรเนาะ
อืม
อืม
คงสงเกตสังเกตคนมอง
มีดีมีดี
เช้าเช้าไม่น่า
ออกกำลังกายเนาะ
เนี่ยจะว่าโรงแรมจะก็ได้เที่ยวตอนนี้แล่นแล่นทั้งภูเขาได้พี่น้อง จะไปลงทั้งป่าเลยเก็บเห็ดเลย
เอ็นตามเอ็นตามถนน
ก็อ้วกนะ ต่อไปนี่จะอ้วกนะจะบอกให้
<laughs>
มีคนมองรถหรูคันนี้วิ่งขึ้นมาบนเขาแต่เช้านี่มีอะไรเนาะ
อืม
อืม
คงสังเกตสังเกตคนมอง
มีดีมีดี
เช้าเช้าไม่น่า
สวยงาม สวยงาม
งามเลย วิวสวยในข้างหน้า
ขึ้นขึ้นเขาแล้วมันบ่
ขึ้นแล้วขึ้นไปเรื่อย
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ว่า
ๆงามเลย วิวสวยในข้างหน้า
ขึ้นขึ้นเขาแล้วมันบ่
ขึ้นแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เอาวันนี้ก็มีงานอะไร
เดินทางค่ะ เที่ยวเขาพนมรุ้งค่ะ
กำลังเริ่มขึ้นเขาแล้วติ
วิวภาพสวยงาม
ฮะ
ทาง
มาราธอน
อืม
บุรีรัมย์มาราธอน
วิ่งขึ้นเขาเลย
ครับ
ออกกำลังกายเนาะ
เนี่ยจะว่าโรงแรมจะก็ได้เที่ยวตอนนี้แล่นแล่นทั้งภูเขาได้พี่น้อง จะไปลงทั้งป่าเลยเก็บเห็ดเลย
มีแต่ขึ้นกับขึ้น
ขึ้น
เนี่ยวิ่งออกกำลังกายนี่สวย
อืม
เอาวันนี้ก็มีงานอะไร
เดินทางค่ะ เที่ยวเขาพนมรุ้งค่ะ
กำลังเริ่มขึ้นเขาแล้วดิ
ค่ะสวย
ฮะ
ทางถึงยังถึงยัง เออลงนี้ลงนี้ไปก็
ลง
ลงนี้ไปก็ใช่แล้ว ลานจอดรถ <laughs> เอ็นตามเอ็นตามถนน
จะอ้วกนะ ต่อไปนี่จะอ้วกนะจะบอกให้ มาราธอนใช่ไหม
อืม
นี่เรามาราธอนกันนะ
วิ่งขึ้นเขาเลย
ครับ
สวยงามสวยงามถึงยังถึงยัง เออลงนี้ลงนี้ไปก็
ลง
ลงนี้ไปก็ใช่แล้ว ลานจอดรถ <laughs> เอ็นตามเอ็นตามถนน
จะอ้วกนะ ต่อไปนี่จะอ้วกนะจะบอกให้ คนมองรถหรูคันนี้วิ่งขึ้นมาบนเขาแต่เช้านี่มีอะไรเนาะ
อืม
อืม
คงสังเกตสังเกตคนมองเต็มเลย
มีดีมีดี